คลื่นที่ส่งออกมาจะเป็นคลื่นที่อ่านค่าไม่ได้ แล้วจึงทำให้เราไม่สามารถเสกอะไรได้ แล้วทีนี้เราจะทำยังไงที่จะหลอกให้จิตใต้สำนึกนั้น reset ใหม่แล้วเราสร้างโปรแกรมใหม่ คือการทำที่กรรมปัจจุบันคือการหางานให้จิตทำคือบล็อกจิตให้อยู่ในคลื่นของพลังงานของบทสวดมนต์เท่านั้นวิธีนี้เป็นวิธีที่เร็วที่สุดตามที่หลวงปู่ดู่ท่าน ได้สอนเราได้ให้องค์ความรู้แก่เราเกี่ยวกับนำบทสวดมาเพื่อบล็อกให้จิตมีงานทำเพื่อสร้างนิสัยใหม่ ให้จิตเคยชินแล้วเมื่อจิตเบาจิตมีกำลังคือมันมากพอมันก็จะสามารถจิตเป็นทิพยอำนาจได้คือเสกอะไรได้ตามแต่จิตปรารถนาแต่องค์หลวงปู่ท่านไม่ได้ไปศึกษาเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ที่เป็นควอนตัมฟิสิกส์ที่จะมาอธิบายให้กับเราฟังในแบบวิทยาศาสตร์แต่คุณครูก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับการวิจัยควอนตัมฟิสิกส์ในแบบที่เขาอธิบายไว้เพื่อนำมาอธิบายให้สอดคล้องกับ สิ่งที่หลวงปู่ดู่ท่านสอนเราให้สวดมนต์บล็อกจิต reset โปรแกรมของจิตใต้สำนึกใหม่ด้วยการบล็อกให้อยู่ในคลื่นของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คลื่นบุญคลื่นแห่งบทสวดมนต์คลื่นแห่งพุทธะนั่นเอง สาธุ